สร้างเป็นเพจเป็น channel ขึ้นมาของคนตื่นธรรม
อย่างที่บอกว่าอาจารย์เคยเป็นหมอดู เคยเป็นร่างทรง
อืม ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเคยชี้ความเห็นผิดให้กับคนในโลกเยอะแยะมากมายเลยมันทำมาซึ่งความเห็นผิดในโลก เรารู้สึกผิดขึ้นมาเลยว่าเอ้ยไอการเห็นผิดแบบนี้ในโลกเนี่ยเราสอนคนไปเยอะมากเลย ทีนี้เราทำยังไงวะให้เรามีวิธีในการที่จะบอกคนเนี่ยให้เข้าใจตามหลักคำสอนที่ถูกต้องได้บ้าง เราก็รู้สึกว่าเราตั้งเพจขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วกันตั้งกลุ่มขึ้นมาใน TikTok เนี่ยกำลังดังในยุคนั้นเนี่ยเอามาสอนคนละกันเราเข้าใจถูกต้องแล้วเรามาแก้ไขความเห็นที่ผิดของคนดีกว่าด้วยการนำหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยแล้วเราปฏิบัติดีแล้วจนเรามีความสุขเดินออกจากความเห็นผิดได้เนี่ย เราลองเอาตัวนี้ดีกว่ามาเป็นเหตุเราก็เลยตัดสินใจว่าตั้งกลุ่มสอนละกันแรกๆก็สอนแบบงงๆอ่ะเพราะไม่มีใครถามอะไรเนาะเราเคยดูดวงมาก่อนเงี้ยเปิดไพ่ยิปซีตอบคำถามที่เริ่มจะเอาไพ่ยิปซีมาตอบคำถามเกี่ยวกับธรรมะ มันดูไม่เข้ากันเว้ยมันเข้ากันไม่ได้แต่หลังมันก็เลยเปลี่ยนใหม่งั้นใครถามอะไรช่วงแรกๆก็พูดไปก่อนพูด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 น้ำลายไฟดับไม่มีใครถามเปิดโอกาสได้ถามก็ไม่มีใครถามแต่หลังมามันเริ่มมีคนถามคำถามแรกๆเนี่ยถามว่ากรวดน้ำไม่กรวดน้ำได้บุญไหมประมาณเนี้ยมันถามอะไรประมาณเนี้ย ประตูหลังบ้าน ใครถามอะไรมาก็ด่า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 ปรากฏคนดูเยอะ
ครับ
จาก40 50 60 70 100 200มันกระโดดไป500 600 700กระโดดไปพันกว่า
อืม
แล้วมันก็ไปค้างอยู่ตัวเนี้ยนานเลยพันกว่าคน ไปค้างอยู่นานมากค้างอยู่ประมาณเกือบปีได้และตอนหลังมาเหมือนคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทีนี้มันก็ขยับขึ้นไป 4,000 5,000 มันก็จะค้างอยู่ประมาณเนี้ย 5,000 6,000 ไม่เกินหมื่น พอเวลาวันหนึ่งเราสอนแบบนี้ไปเรื่อยๆด่าไปเรื่อยมันเหมือนคนมารู้จักเยอะขึ้นคนก็ดูเยอะขึ้นคลิปก็ออกไปเยอะขึ้นคนก็เริ่มมาคิดเราไปตัดเยอะขึ้น
ครับ
จนวันหนึ่งมันเริ่มมียูทูบเบอร์มาติดต่อ
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์เราแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นไวรัลอะไร จนไปออกรายการโหนกระแสนั่นแหละครั้งแรก
ในที่สุด
ที่มันมีหมอดูเรื่องอะไรอ่ะหมอดูอะไรนะขโมยดวงอ่ะ
ครับ
ขโมยดวงนานๆไม่นานนี่เลย คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยเชิญไปออกรายการโหนกระแส
อ่า
คือในรายการอ่ะเขากำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยออกรายการสดอยู่อีพวกคนที่เป็นติ่งเราเนี่ยมันก็ไปพิมพ์
ครับ
ในไลฟ์สดเขาว่า ต้องคนตื่นธรรมคนตื่นธรรมคนตื่นธรรมต้องเชิญคนตื่นธรรมมาต่างคนก็ต่างพูดอย่างเงี้ยพูดพูดพูดเสร็จแล้วปุ๊บคือในรายการไม่มีคำว่าอะไรมีแต่คำว่าคนตื่นธรรม
อืม อืม
ในระหว่างที่กำลัง on air อยู่เนี่ยแต่ละคนมาเข้ามาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์มันมาฟ้องเราอะนะหมอดูมันมาในรายการต้องเจออาจารย์หน่อยเพราะเราเป็นหมอ
ครับ
อาจารย์เบียร์เคลียร์ดวงไง
<laughs> เอาตอนนั้น
คือเคลียร์ของจริง
เออ
คือคำว่าอาจารย์เบียร์เคลียร์ดวงเนี่ยมันเป็นชื่อเราสมัยก่อนนะสมัยก่อนที่เราดูดวงจริงๆแล้วตอนหลังมาเนี่ยมันเป็นวาทกรรมที่มาเปลี่ยนใหม่เคลียร์ดวงเหมือนเดิมแต่คือเคลียร์ดวงทิ้งเลยไง
ครับ อ่า
ไม่ได้เคลียร์ดวงหมายถึงว่าเคลียร์ดวงชะตาชีวิตแล้วแต่เคลียร์หมอดูเนี่ยทิ้งเลย ทีนี้เวลามาไปวันนั้นเหมือนกับคุณหนุ่มกรรชัยก็เอาเราไปออกรายการเพื่อไปแนะนำตัวเรา
ครับ
ไปแนะนำตัวเราครั้งแรกนั่นแหละคนดูเยอะมากในวันนั้น
อืม
แล้วคนก็รู้จักอาจารย์ในวันนั้นอ่ะเยอะแล้วหลังจากนั้นนะคลิปมันก็เป็นไวรัลเต็มไปหมดเลยทีนี้มันก็เริ่มไปขุดกันคลิปวิดีโอแรกที่อาจารย์ทำคอนเทนต์แล้วดังเนี่ยจริงๆอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการทำคอนเทนต์เลยนะ
ครับ
คือใครถามอะไรมาก็ตอบไปตามเหตุตามปัจจัยตัวที่ดังที่สุดคือเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน
อืม
ซึ่งจู่ๆมีคนทักมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เสาไฟฟ้าหน้าบ้านอาจารย์ดังมากบ้านกูไม่มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านคือเราไม่เข้าใจเสาไฟฟ้าอะไรเราไม่รู้ว่าเราทำคลิปไปอย่างเงี้ยคือตอนหลังมาเนี่ยช่วงเวลาอาจารย์เนี่ยตัดคลิปเองช่วงแรกๆเนี่ยไม่เกิน6เดือนที่อาจารย์ตัดคลิปเองตอนหลังมันมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าจิ๊กเป็นแอดมินอาจารย์ถึงปัจจุบัน
เออ ครับ
มันตัดคลิปให้อาจารย์มาเกือบ2ปีเต็ม
อืม
มันจะเป็นคนตัดคลิปอาจารย์ไม่เคยรู้เลยว่าคลิปอะไรบ้างไลฟ์สดไปมันก็เอาไปตัด
อืม
แบบไหนอาจารย์ไม่รู้แล้วมันก็ไปเห็นว่าไอ้คลิปเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเนี่ยมันดังดาราไปเล่นกันเต็มไปหมดจนเป็นไวรัลดังไปหมดใน TikTok อย่างเงี้ยแล้วตอนหลังมันก็เริ่มไปขุดเอาสารพัดหน้าบ้านมาต้นมะละกอหน้าบ้านตาลาวตากผ้าหน้าบ้านดูปัญญาอ่อนไหมเนี่ยแล้วมันไปดังได้ยังไงของหน้าบ้านพวกนี้อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ดังเป็นไวรัลจนมาถึงปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเนี่ยไปออกโหนกระแสมาตั้ง4รอบแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยววันที่28ก็จะไปอัดเทปของโหนกระแส
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะออกวันปีใหม่อย่างเงี้ยเดี๋ยว ปีใหม่ก็น่าจะมีคนมาขอให้ด่าอัดคลิปไปลงเหมือนกันนะ
ตอนไปออกโหนกระแสแรกๆอาจารย์มีความกังวลอะไรครับครั้งแรกเลยเพราะตอนแรกที่อาจารย์บอกว่ามีคนมาด่าในคอนเทนต์แรกของเราแล้วเราก็กลัวที่จะไปออกโหนกระแสจนกระทั่งมาดูโหนกระแสมาติดต่อเราให้ไปออกตอนนั้นเรามีความกังวลเลยไหม
ไม่กังวลเพราะว่าตอนนั้นเรากลัวออกโหนกระแสเรากลัวดราม่าแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นดราม่าเขาแค่อยากให้เราเนี่ย
ครับ
ไปออกรายการเฉยๆไม่มันสะดุดอยู่เนาะ
เดี๋ยวใช้ไม้สายก็ได้ครับ เดี๋ยวได้ครับ
ขอบคุณจ้า พอเวลา พอเวลามันเราไปออกรายการตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นดราม่าข้างหลังได้ยินอยู่เนาะ ชัดไหมโอเค พอเวลามันจะเป็นดราม่าปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะเป็นกังวลกับสิ่งที่เราพูดออกไปแต่ปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยเราไปเนี่ยเพราะเขาเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญไม่ได้มีดราม่าอะไรเขาแค่ต้องการให้เราไปแสดงความเห็นในเรื่องนั้นวันนั้นมันก็เป็นเหมือนการเปิดตัวนะกระโถนวันนั้นเอาไปใบเล็กไงใบเล็กเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ารายการเขาจะคิดยังไงกับกระโถนเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยเอาไปเล็กๆไปที่คุณหนุ่มกรรชัยเอาไปเล่นทำมีมนะไอ้ช่วยยูแมนยูอะไรของเขาอะนะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าณวันนั้นเนี่ยมันก็เป็นวันที่เหมือนเปิดตัวเราอะในวันแรกไม่ตื่นเต้น แต่คลิปที่ตื่นเต้นคือ EP 2หมอดู ที่มีหมอดูมาตีฝีปากกับเราอะอันนั้นน่ะตื่นเต้นจริงเพราะว่ามันมีคนเกลียดเราอะ
ครับ
ในวันนั้นอะเกลียดเราเลยนะเกลียดเข้าไส้เลยในวันนั้นเราก็รู้สึกจะตื่นเต้นจริงเราเข้าไปในรายการวันนั้นเราก็รู้สึกไม่ได้เราต้องแสดงความเคารพเรานอกด้วยการเข้าไปถึงรายการปุ๊บต้องยกมือไหว้เขาแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาไม่รับไหว้อาจารย์นะ ในวันนั้นไม่มีใครรู้เรื่องนี้ไงเขาไม่ได้รับไหว้เราแล้วโอ้เขาคงเกลียดเรามากเนาะขากลับยิ่งเกลียดกูหนักกว่าเดิมอีกเพราะทัวร์ลง
อืม
นึกออกไหมแล้วก็กลายเป็นความผิดกูไงถ้าจะได้กูทำอะไรมาไม่ได้ทำกูแทบจะไม่พูดมึงเนี่ยพูดแทรกกูตลอดเวลา
ครับ
เห็นไหมแต่มันกลับโกรธเราเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมากเราทุกวันนี้ยังไม่เลิกเลยนะมันก็ยังไปปั่นกระแสตรงนั้นตรงนี้อะไร
เออ
ล่าสุดเนี่ยอาจารย์จะมีดีเบตไม่ใช่หมอดูเมื่อวานนี้ได้ดูไหม รายการท็อปนิวอะนะเคลียร์ชัดๆอะไรสักอย่างรายการอะไรสักอย่างไม่รู้เขาเชิญอะไรนาคราชอะไรมาวะ
อ๋อ
ภาษาเทพอะคนที่พูดภาษาเทพอะ แสนสิริพวกมึงเก่งเนาะติดตามดีมากเลยกับร่างทรงเนี่ยนะ ตามไปชมเชยเขาหรือตามไปด่าเขา อ๋อตามไปด่าด้วย <laughs> นี่อาจารย์ตัวนำทีมเลย <laughs> พอเวลาเราไปคุยเมื่อวันก่อนหรือเมื่อวานนี้จำไม่ได้ละคืออาจารย์ประสาทเสียเลยนะมันมานั่งกินหมากในรายการแล้วมาเอาไม้เท้าทุบอยู่ในห้องอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเถียงกับพิธีกรด้วยนะด่าพิธีกรด้วยนะ
เออ
ไม่มีปัญญาศึกษามาเราอาจารย์นั่งแบบกูอยากจะกระโถนตีปากมากเลยแต่ด้วยความที่เป็นแขกรับเชิญเราทำไม่ได้ไงมันออกรายการทีวีเราก็ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่างเงี้ย เราพยายามจะทำมากเราก็แบบว่า เนี่ยเนาะพอเวลาเราไปออกรายการกับคนพวกเนี้ยมันยิ่งทำให้คนเห็นว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันปัญญาอ่อนขนาดไหนนึกออกป่ะมันเพ้อเจ้อขนาดไหนมันยิ่งเห็นชัด แล้วก็มีร่างทรงมาขอดีเบตกับอาจารย์ในรายการไทยรัฐทีวีใครเคยดูแล้วบ้างที่มีร่างทรง3คนมาดีเบตกับอาจารย์ จะมีบางคนลองไปหาดูนะไทยรัฐทีวี3คนที่ไปร่างทรงมาดีเบตกับอาจารย์เขาให้อาจารย์เตรียมของขวัญ
ครับ
ไปเซอร์ไพรส์ให้กับร่างทรง3คนในรายการ
อืม
เขาบอกว่าแล้วอาจารย์ถามว่าแล้วทางนั้นเตรียมของขวัญไหมเขาบอกว่าเตรียมเหมือนกันแลกวันแลกกัน win-win กันแลกของขวัญกันในรายการ อาจารย์โอเคได้ไม่เป็นไรแล้วอาจารย์ถามว่าเขาให้ของขวัญอาจารย์กี่ชิ้นเขาบอกว่าให้ชิ้นหนึ่งแล้วอาจารย์ต้องให้ของขวัญเขากี่ชิ้นให้3ชิ้นโอ้โหรายการมันยุติธรรมกับกูมากอะนะ <laughs> ต้องเตรียมให้มันถึง3ชิ้นเพราะเขามา3คนไงแล้วจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ให้อาจารย์3ชิ้นล่ะเขามีทั้ง3คนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแล้วอาจารย์เตรียม3ชิ้นได้ไหมครับได้ไม่เป็นไรไปถึงในรายการเราคิดว่าเขาจะให้อะไรอาจารย์เนี่ยเตรียมหนังสือพุทธวจนะ20เล่มที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้า20เล่มหิ้วกระเป๋าไปเลยนะ
เออ อืม
คนละชุดชุดละประมาณ 1,400 กว่าบาท3ชุด รู้ไหมเขาเอาอะไรมาให้อาจารย์ ใครรู้บ้าง ยังไม่ได้ดูใช่ไหมกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวตาเดียว เขาบอกว่าเอาทำไมอันนี้ถึงเอากะลามะพร้าวมาให้เราเขาบอกว่ากะโหลกกะลาดี
โอ้
ในวันนั้นเนี่ยพิธีกรน่ะจบม.กรุงเทพเหมือนอาจารย์เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องอาจารย์ ก็คุยกันเสร็จแล้วก็ตอนจบรายการเสร็จพวกวันเนี่ยอาจารย์ไทยรัฐทีวีมันก็มาสัมภาษณ์อาจารย์ในประเด็นอื่นๆอีกเกี่ยวกับพระด้วยที่ไปเปย์สาว2 ล้านอะไรนะ
ครับ
แล้วก็มานั่งสัมภาษณ์แล้วบอกอาจารย์ วันนั้นน่ะ มันโทรมามันอยากดีเบตกับอาจารย์มากนะมันจะแบบจะฟาดอาจารย์มันจะแบบแต่เวลาในรายการทำไมมันดูหงิมๆยังไงไม่รู้นะอาจารย์นะ
อืม
มันดูแบบมันดูจะไปกลายเป็นเข้าข้างอาจารย์ไปเลยนะมันกลายเป็นกลับตาลปัตรไปหมดว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเถียงความจริงไม่ได้สัจจะความจริงเนาะเราเข้าใจว่าเวลาอะไรก็ตามที่มันมีเหตุผลน่ะกับเรื่องที่มันเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนน่ะ
ครับ
พอเวลามันชนกันปุ๊บมันจะรู้เลยอย่างเพื่อนเราปัญญาอ่อนกับเพื่อนเรามีสาระ มันแยกแยะได้เลยนะ
เออ
อีเนี่ยปัญญาอ่อนอีนี่มีสาระมันแยกได้เลยอย่างเงี้ยหรือมึงปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยแต่เพื่อนไม่มีสาระอย่างเงี้ยมึงก็จะพอรู้ตัวได้ว่ามึงปัญญาอ่อนนึกออกไหมคือจะเข้าใจตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันแยกได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยชอบมากที่จะมีการดีเบตแบบนี้แต่ทุกครั้งที่อาจารย์เจอคนแบบเนี้ยอาจารย์จะตื่นเต้นนะ
อืม ครับ
อาจารย์จะตื่นเต้นไม่ใช่ว่าเพราะกลัวเขานะอาจารย์อะกลัวแค่ว่า มันจะปัญญาอ่อนในรูปแบบไหนอาจารย์เดาทางความปัญญาอ่อนมันไม่ถูกเลย
ครับ
ประมาณนี้อะเนาะ
ถือว่าเป็นสีสันเนาะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ในวันนี้ผมก็มองว่าในแนวคิดของหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราไปรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้างแต่สำคัญสุดคือ เราจะนำสิ่งนั้นมาใช้กับชีวิตได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับก็อาจารย์เบียร์ก็เป็นหนึ่งท่านที่เรารู้สึกพอเราฟังแล้วมันก็ทำให้เราคิดได้ว่าเราแค่ปฏิบัติแบบเนี้ยมันก็คือการปฏิบัติตามคำสอนโดยที่บางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำสอนท่านว่าไว้อย่างไรนะครับผมแล้วก็ ในช่วงนี้ถามมุมมองอาจารย์สักนิดนึงครับว่าในหลายคนอาจจะบอกว่าถ้าเราจะหันหน้าเข้าธรรมะ เราต้องเข้าวัด ธรรมะจะมีอยู่แต่ในวัดต้องไปที่วัดอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับในมองของอาจารย์คิดว่าเด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยจะมีโอกาสในการเข้าถึงธรรมะได้อย่างไรบ้างครับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะเข้าหรือเปล่าประเด็นน่ะ คือเราทุกวันนี้มันไม่เข้าธรรมะไงมันจะไปเข้าโมะเข้าเมาะอะไรแทนนะมันไปเข้าอย่างอื่นแทนไงประเด็นน่ะ คือ มันอยู่ที่เราเนี่ยอยากจะเข้าหรืออยากจะไม่เข้า
ครับ
วัดเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญในการได้ยินได้ฟังธรรม พระเจ้าสร้างวัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้พระภิกษุเนี่ยได้อยู่อาศัยจากทั่วจตุรทิศคือทั่วทุกทิศเนี่ยมาอยู่อาศัยรวมในที่เดียวกันเพื่อทำสังฆกรรมเพื่อเคารพ นับถือการเพื่อการศึกษาเล่าเรียนหลักคำสอนปฏิบัติเพื่อขูดเกลากิเลสตัวเอง เราเนี่ยมีโอกาสในการไปวัดเนี่ยเพื่อได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วจะได้นำธรรมเหล่านั้นมาปฏิบัติได้แต่คำถาม พระภิกษุสงฆ์เนี่ยไม่ได้สอนธรรมะในวัดอย่างเดียวท่านเดินออกก็ได้เดินออกมาสอนอย่างอาจารย์ออกมาสอนมหาลัยอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นว่าเราต้องเดินเข้าวัดก็ได้ถ้าเราไม่สะดวกในการไป แต่ถ้าไม่มีคนเดินออกมาสอนเราก็ต้องทำอะไรต้องหาเองต้องขวนขวายพยายามในการเก็บสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองอาจารย์ถามว่าเราเรียนหนังสือจบกันเนี่ย ในรั้วมหาลัยมันจะมี case study ในการเรียน อาจารย์เนี่ยก็พยายามยก case study มาให้เราฟังเคสนี้เป็นอย่างนี้เคสนี้เป็นอย่างนี้หลักการตลาดเป็นอย่างนี้หลักการโรงแรมเป็นอย่างนี้เขาก็จะยกเคสขึ้นมาให้เราฟังแต่เคสเหล่านั้นมันเป็นเคสจริงไหมเคสจริง แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นเหมือนในเคสอย่างนั้นเพราะแต่ละคนที่เจอเคสแม้จะเป็นเคสเดียวกันแต่เวลาไปเจอต่างกันมันไม่เหมือนกัน การรับได้ของแต่ละคนก็ต่างกันเพราะฉะนั้นอย่างการโรงแรมอย่างเงี้ยอันนี้การโรงแรมใช่ไหม การท่องเที่ยวและการโรงแรมเนี่ยมันจะเจอเรื่องของการบริการอยู่เป็นประจำ มันต้องเจอมันหนีไม่พ้นมันไม่รอดจากการที่เราต้องบริการคนอื่นการจัดโต๊ะอาหารการทำอะไรพวกนี้มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม คำถามคือถ้าเราเจอ ลูกค้าปัญญาอ่อนมาก ลูกค้าแบบเกรี้ยวกราดมากลูกค้าแบบโคตรไม่มีเหตุไม่มีผล คำถามคือเราจะควบคุมจิตใจตัวเราเองได้ยังไงไอ้เรื่องพวกนี้แหละพระพุทธเจ้าจะสอนเราให้เราสามารถอยู่ในสังคมอยู่กับคนประเภทแบบเนี้ยที่ไม่เอาใครเลยไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเลยวันๆแต่จ้องแต่จะทำลายขี่หัวคนอื่นทบอะไรก็ได้ถมคนอื่นให้ต่ำซึ่งความเป็นจริงตัวเราก็เป็นนะไม่ใช่ตัวเราไม่เป็นนะ แต่แค่ในขณะบริบทนั้นน่ะเราอยู่ต่ำกว่าไงแต่ในขณะใดก็ตามเราขึ้นสูงกว่าเราก็จะกดคนอื่นเหมือนกันแต่บางทีเราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นในคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้พระพุทธเจ้าพยายามจะสอนเราแต่การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเรียนรู้เฉพาะในวัด ทุกวันนี้มันมีสื่อโซเชียลมากมายไทย TikTok ก็เจอแต่อาจารย์ทุกวันนี้ คืออย่างที่อาจารย์บอกเสมอว่าธรรมะมันเรียนที่ไหนก็ได้อาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์เนี่ยบางคนเนี่ยให้อาจารย์ในล่าสุดนี่คือใบ้หวยติดกัน2งวดที่เขากำลังลุ้นงวดนี้ก็อยู่นะงวดวันที่16จะถูกหวยหรือเปล่า นี่กำลังลุ้นกันอยู่อาจารย์จึงพูดเสมอว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
กูเนี่ยไม่เคยศักดิ์สิทธิ์เลยกูเนี่ยขลังกูไม่ได้เคยขลังเลยแต่กูเนี่ยเฮี้ยนมากเพราะอะไรเลื่อน
อืม
TikTok ไปตรงไหนเป็นไงเจอแต่หน้ากูแล้วทุกวันนี้คืออะไรรู้ไหมเวลาคนเกลียดอาจารย์นะจะยิ่งเฮี้ยนมากใครเกลียดอาจารย์ใครโกรธอาจารย์ใครตามด่าอาจารย์ในโซเชียลนะมึงจะเจอหน้ากูเสมอเลื่อนไปทางไหนมึงก็จะเจอกูอาจารย์เลยพูดบอกว่าถ้ามึงเกลียดกูมากนักวิธีการง่ายที่สุดคือมึงต้องเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งหรือไม่ก็ลบ TikTok ทิ้งซะมึงจะไม่เจอกูแน่นอนเพราะอะไรมันยังไงเลื่อนไปตรงไหนก็เจอลูกศิษย์อาจารย์นะเลื่อนเจอแต่ feed อาจารย์นะขึ้นเต็มหน้าจอไปหมดอีหัวโล้นนี่ใครไว้หัวโล้นนี่ใครช่วยแล้วก็ปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งแต่หลังไปกูลองฟังก็ได้ว่าหนีไม่พ้นแล้วไง
ครับ
จำใจแล้วพอเวลากูหนีเสร็จอีผัวก็เปิดอีผัวเปิดอยู่ข้างๆเปิดแกล้งทำเป็นด่าเมียไงอาศัยกูในการด่าเมียตัวเองไงเพราะกูด่าตัวผู้หญิงไว้เยอะอย่างเงี้ยอาศัยเก่งอย่างเงี้ยอีตัวเมียก็อาศัยด่าเอาเปิดไปคลิปให้ผัวฟังอย่างเงี้ยมันอาศัยอาจารย์ไงทุกวันนี้มันด่าเองไม่ได้ไงไม่มีแรงด่าเมียตัวเองก็เลยยืมมือฆ่าคนอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราอยู่ในบริบทอย่างเงี้ย เรา อาจารย์สิ่งที่อาจารย์สอนหลายคนเนี่ย
ครับ
แอนตี้ว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้สอนธรรมะ
อืม
คนสอนธรรมะบ้าอะไรพูดมึงพูดกู
อืม
หลักคำสอนมันควรต้องพูดสำรวมสัมมาวาจามันควรต้องแบบ ทุกคนตั้งใจฟังธรรมนะ ขวาย่างหนอ พวกมึงรู้เรื่องไหม รู้เหรอรู้แต่ฟังอยากฟังไหมไม่อยากฟังมันเริ่มยานใช่ไหมมันเริ่มแบบอะไรวะเนี่ยฟังกูจะต้องฟังอะไรแล้วคำถามคือรู้เข้าใจหลักคำสอนไหมหรือมานั่งสอนเราสวดมนต์พวกเราสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จปุ๊บคำถามเมื่อกี้ที่สวดไปแปลว่าอะไรบ้างใครสามารถแปลนะโมสามจบได้บ้างว่าแปลว่าอะไร ในที่นี้ใครแปลได้ ใครแปลได้ยกมือหน่อยใครเป็นคนพุทธบ้างในห้องนี้ยกมือหน่อย พุทธหมดทุกคนเหรอและใครแปลนะโมได้บ้าง เราสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยกันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เด็ก
อืม
ใช้คำว่าเด็กได้เลยคำถามคือรู้ไหมว่าแปลว่าอะไรไม่รู้เราสวดกันมาตลอดชีวิตเลยแต่ไม่เคยรู้ความหมายเลยว่าแปลว่าอะไร
ครับ
เราสวดบทอิติปิโสภควาแปลออกไหมว่าอิติปิโสภควาคือบทอะไร กุศลธรรมากุศลธรรมาไปงานศพได้ยินประจำเลยแปลออกไหม แปลไม่ออกเห็นไหมเมื่อเราไม่เข้าใจเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพระพุทธเจ้ากำลังสอนอะไรแก่เรา
อืม
คำถามคือไม่ใช่เราไม่ไปวัดนะ
ครับ
ไปงานศพเราไปวัด แล้วได้ยินได้ฟังธรรมด้วยแต่มันเป็นภาษาอะไรอะบาลีและตัวเองรู้ภาษาอะไรไทยและคำถามคือไปนั่งฟังเขาจะรู้เรื่องไหม
อืม
อย่างสมมุติเราเรียนปริญญาตรีกันเนี่ยบางคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่อาจารย์เนี่ยพูดภาษาอังกฤษ รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเราก็ต้องตั้งใจเรียนไปเรื่อยๆใช่ป่ะพยายามแต่นั่นคือเรามีความพยายามในการศึกษาเราเรียนแต่คำถามพอเวลาเป็นภาษาบาลี เราเรียนที่ไหนในมหาลัยมีใครสอนภาษาบาลีถ้าไม่ได้เรียนอักษรศาสตร์ไม่เรียนภาษาศาสตร์ที่เป็นภาษาบาลีโดยเฉพาะใครจะรู้เรื่องแล้วเราจะไปขวนขวายในการศึกษาบาลีจากไหนหมดวันหนึ่งคืนหนึ่งกับการเรียนเนี่ยวิชาเราเช้ากับบ่ายเนี่ยก็หมดเวลาแล้วอ่านหนังสืออีกทบทวนตำรับตำราอีกเจ้าเวลาที่ไหนไปศึกษาบาลีแต่เราเข้าถึงวัดไหมเข้าถึงวัดแต่เราเข้าไปทำอะไรจุดธูป3 ดอกขอให้ผัวรักผัวหลงขอให้ได้ผัวได้เมีย ไหนอาจารย์ถามหน่อยใครบ้างที่เคยไปพระตรีปุรติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ยกมือ นี่เห็นไหม <laughs> มีใช่ไหมเห็นไหม แต่อาจารย์ถามว่าใครแปลนะโมสามจบออกบ้างไม่มีใครแปลได้แต่บอกว่าใครเคยไปขอความรักที่เท้าไปนะพระตรีมูรติที่เซ็นทรัลเวิลด์มีคนยกมือและยกมือมากซะด้วย คำถามคือเราไม่เคยเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าของตัวเองแต่เราเข้าใจในอะไรเข้าใจในความเชื่อว่ากูจะหาผัวหาเมียกูต้องขอไข่กูต้องใช้ดอกกุหลาบสีแดงกี่ดอก
อืม
กูต้องไปลงหน้าทองที่ไหนถึงจะมีเสน่ห์เลขยันต์กูอยากได้ผัวได้เมียชาวบ้านกูต้องดีดน้ำมันเสน่ห์เนี่ยใส่ไข่เนี่ยเราหาวิธีได้เห็นไหมแต่เวลาเราจะขวนขวายในการศึกษาเพื่อได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเรากลับไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราจะหาคำสอนพระพุทธเจ้าจากที่ไหนวะเฮ้ยเราจะได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแบบแปลแบบเข้าใจเราจะหาได้จากที่ไหนเรากลับหาเราสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการทำพิธีเหล่านี้มันเข้าถึงพวกเราง่ายมากเพราะอะไรเขาพูดในภาษาที่เราเข้าใจได้เฮ้ยเวลาทุกข์แบบนี้นะเรามีอยากมีผัวมีเมียนะสอนทำแบบนี้สิไปซื้อแบบนี้มาทำแบบนี้มาแก้แบบนี้ว่ะเข้าใจแล้วก็น้อมตามเขาเดี๋ยวกูไปทำตามดีกว่า
ครับ
แต่เวลาเราจะทำตามแบบนี้ปรากฏว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีพอเวลามาสอนเรามาสอนเป็นภาษาอะไร เวลาทำบุญบ้านบ้านใครเคยทำบุญบ้านแล้วมีพระมาสวดที่บ้านบ้าง เต็มเลยเห็นป่ะ รู้เรื่องไหมเขาสวดอะไรกัน นั่นน่ะพระกำลังแสดงธรรมนะ แล้วอย่างอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาชปูชนียานังเอตามังคลมุตตมังเขาสวดกันเนี่ยแล้วก็หยดเทียนน้ำมนต์ไปที่บ้านเราแล้วก็เอาน้ำมนต์มาพรมเราแล้วก็บอกว่าอุ้ยสิริมงคลเกิดขึ้นแก่เราแล้วแต่คำว่าเสวนาจะพาลานังพระพุทธเจ้ากำลังสอนเรื่องการคบคนพาลไม่คบคนพาลแต่ต้องคบบัณฑิตเราต้องรู้จักแยกแยะถ้าเราคบคนชั่วคนเลวเราจะชั่วเลวตามเขาแต่ถ้าเราคบคนดีเนี่ยเราจะดีตามเขาให้เราหลีกออกจากการคบคนชั่วคนเลวเมื่อเราเจอคนชั่วคนเลวเราจะคบไหมถ้าเราเข้าใจเราจะไม่คบพระพุทธเจ้ากำลังชี้ให้เห็นโทษว่าถ้าคบคนชั่วคนเลวเราจะต้องเลวต้องชั่วอย่างนี้นะผลของความเลวความชั่วต้องรับผลจากการกระทำแบบนี้นะถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราจะเข้าไปหามันไหมสมมติเราจะยกตัวอย่างมีคนสอนเราว่าสิ่งเสพติดไม่ดี เราเข้าใจกันหมดทุกคนเลยว่ามันจะทำให้ชีวิตล่มจมยังไงคำถามคือเราจะเสพติดไหม ถ้าเราเห็นโทษของมันแล้วไม่ใช่ป่ะคำถามคือทุกวันเนี้ยถ้ามีคนมาชวนเราไปเสพยา เราจะเสพยาไหม เสพเหรอ ไม่เสพใช่ป่ะไม่เสพเพราะอะไร เพราะเรามองเห็นโทษของมันว่ามันไม่ดีถูกป่ะเนี่ยเรียกว่าเราเข้าใจว่าเนี่ยคือโทษของมันเราจึงไม่ทำแต่คำถามเมื่อมีพระมานั่งสวดให้เราฟังที่บ้านมาถึงบ้านเลยนะใส่ซองกันเยอะแยะมากมายเลี้ยงอาหารมากมายแต่คำถามคือเราได้ยินได้ฟังธรรมเหล่านั้นแต่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจเพราะไม่ใช่ภาษาที่เราเข้าใจดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าอะไรเราจึงไม่ได้ยินคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนที่พระกำลังแสดงธรรม สุดท้ายแล้วเราเข้าถึงธรรมไหมเข้าไม่ถึงธรรมแต่เราได้ยินได้ฟังธรรมไหมได้ยินได้ฟังธรรมแต่เข้าใจไม่ได้ดังนั้นปัญหามันอยู่ที่เราหรือปัญหามันอยู่ที่ระบบส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ระบบเพราะอะไรระบบมันเป็นแบบนี้ไงว่าการมาทำบุญบ้านต้องมานั่งสวดให้เกิดสิริมงคลแต่ความเป็นจริงการมาทำบุญบ้านตามความเป็นจริงคือเรานิมนต์พระมาเพื่อให้พระมาแสดงธรรมเมื่อเราแสดงธรรมที่บ้านคนในครอบครัวญาติสาโลหิตที่เราเชิญเข้ามาบ้านเนี่ยเขาจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมนั้นด้วยเมื่อเขาได้ยินได้ฟังธรรมเขาจะเป็นคนดีตามหลักคำสอนพระเจ้าสอนแม้เขาเป็นคนชั่วอยู่ก็ตามเขาจะได้ยินได้ฟังธรรมที่พระพุทธที่พระเนี่ยเทศสอนคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองได้ถ้าทำแบบนี้ได้นะมึงเดินไปเรียกป้าข้างบ้านมาเลยป้านี่มาทำบุญกับบ้านหนูนี่แล้วให้พระน่ะด่ามัน สอนมันไปเรียกป้าข้างบ้านจะได้เลิกสารแหน่เรื่องเราไงเพราะอะไรพระจะสอนนี่ตะหลังนะมึงทำบุญบ้านมึงเชิญกูไปบ้านมึงนี่แล้วมึงไปเชิญป้าข้างบ้านมาเดี๋ยวกูด่าให้เอง เพราะถ้าอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จะสอนตามหลักแบบนี้อาจารย์จะมานั่งสวดให้พวกเราฟังเสียเวลาในการสวดเพราะนั้นสอนตรงๆเวลาเขารู้ว่าเฮ้ยเขาเลวอยู่เหรอเนี่ย เวลาอาจารย์พูดมึงสันดานแบบนี้มึงสันดานอย่างคำถามที่คนชอบตั้งคำถามเขาไม่รักหนูแล้วหนูควรทำยังไงต่อดีหนูจะทำยังไงกับเขาดีเขาถึงจะรักหนูอาจารย์ก็ใส่เลยด่าเลยมึงก็ต้องทำยังไงเขาไม่รักมึงอ่ะก็เขาไม่รักมึงอ่ะมึงจะทำยังไงล่ะ
อืม
มึงยังไม่รู้อีกเหรอ ง่ายๆแค่นั้นเลยมึงจำคำกูมึงฟังปากกูเขาไม่รักมึงแล้ว มึงจะต้องทำอะไรอีกไม่ต้องทำอะไรเลิกที่จะรักเขาแค่นั้นเอง
เออ
ง่ายๆแค่นี้เองเห็นไหมพอเวลามันรู้ ว่ะจะทำอะไรได้ก็เลิกทำซะกลับไปเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่เห็นไหมมันเข้าใจได้เลยแล้วมันเปลี่ยนแปลงการกระทำตัวเองได้เลยเดินออกจากความทุกข์นั้นได้เลยจบเลยแค่นี้ง่ายๆเห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงถ้ามันได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความเข้าใจ
อืม ดังนั้นถ้าอย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นช่วงที่เรายอมรับว่าเขาไม่รักเราแล้วเนี่ยครับมันถ้ามันลิงก์กับหลักธรรมคำสอนพระเจ้าครับมันไปอยู่ที่ข้อไหนครับอาจารย์
พระพุทธเจ้าบอกว่าความรักเนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกไม่มีใครในโลกนี้ถ้ามีรักแล้วไม่มีทุกข์ ไม่ใช่เฉพาะรักใครคนใดคนหนึ่งนะ รักกระเป๋า รักเสื้อผ้ารักพ่อแม่รักบ้านรักรถ รักเครื่องประดับ อย่างเงี้ยถ้าเรามีความรักในของพวกนี้เมื่อไหร่ใครมาแตะนี่ไม่ได้เลยนะอย่างบางคนเนี่ยมีเมีย แล้วผัวเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างกับลิปสติก ตลับแป้งอะไรของมันแพงๆเนี่ยถ้าไปทำปุ๊บเนี่ยมันด่าสาดเสียเทเสียเลยนะมันด่าบ้านพังบ้านยับไปนะเพราะอะไรมันรักของอันนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเรามีความรักในสิ่งเหล่านี้ได้เพราะอะไรเพราะเราเข้าไปยึดมั่นในถือมั่นในสิ่งเนี้ยว่าเป็นของเรา
อืม
อาจารย์ถามว่าสมมุติพวกเรามีแฟนกันทุกคนเลยมีกันครบหมดทุกคนเลยนะ แม้บางคนจะไม่สมควรการมีก็ตาม แต่มีสมมุติว่ามีเฉยๆเฉยๆสมมุติแม้สภาพสารรูปมันจะไม่น่ามีนะ สมมุติว่ามีแล้วกัน มีเสร็จปุ๊บ เราเนี่ยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าคนเนี้ยเป็นแฟนฉัน ถ้าบังเอิญเราโคตรไม่สวยไม่หล่อ แต่แฟนเราโคตรสวยโคตรหล่ออยากอวดไหม อยากอวดใช่ป่ะมันรู้สึกว่ามันอยากโชว์อ่ะ มันอยากแบบมันอยากเดินกลางว่านี่แฟนฉันแฟนฉันคำถามคือถ้าแฟนเราคนเนี้ยเรารักมันมากแล้ววันหนึ่งมันไปชอบคนอื่นมันไปคบกับคนอื่นเราทุกข์ใจไหม ทุกข์ทันทีเพราะอะไรเพราะเรารักเขาใช่ป่ะ คำถามในบริบทเดียวกันถ้าไอคนเนี้ย หลังจากก่อนหน้าเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นแฟนเรา มันเป็นคนอื่น มันไปชอบกับคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรานะเรายังไม่รู้จักมันนะแล้วไอ้คนนั้นน่ะที่มันจะเป็นแฟนเราในอนาคตมันไปคบกับคนอื่นคบกันเสร็จปุ๊บมันรักกันมากเลยสองคนเนี้ยไม่เกี่ยวกับเรานะรักกันมากเลยไอ้สองคนเนี้ยเลิกกัน แล้วไปคบคนอื่นไอ้คนที่จะคบเราในอนาคตนะมันไปคบคนอื่นเราจะทุกข์ใจไหม ไม่เพราะอะไร เพราะมันยังไม่คบกับเราถูกปะ แต่วันเนี้ยมันมาคบกับเราแล้วแล้วมันเลิกกับเราเราทุกข์ไหม เพราะอะไรในเมื่อมันคนเดียวกัน แปลกใจไหมนั่นแหละความรักมันเป็นทุกข์ในโลก แม้จะเป็นวัตถุสิ่งของใดก็ตามที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเรานั่นแหละทุกข์แล้ว อะไรก็ตามที่กองอยู่เฉยๆกับที่แล้วเราไม่เอามาเป็นของเราไม่มีทางที่จะทุกข์ได้เลย แต่ถ้าเรากองไว้แล้วเราเข้าไปกองในสิ่งนั้นเนี่ยไปยึดว่าไอ้กองเนี่ยเป็นของฉันของฉันแน่นอนนั่นแหละทุกข์เลยทั้งที่มันเกี่ยวข้องกับเราไหมไม่ได้เกี่ยวเลยมันวางของมันเฉยๆวางอยู่ดีๆแต่เรากระโดดเข้าไปจับมันถ้าไอ้ของเนี่ยมันเสื่อมเมื่อไหร่มันเสียสลายเสื่อมสลายแตกทำลายจากเราไปเมื่อไหร่นี่แหละนำมาซึ่งความทุกข์พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าความรักมันเป็นทุกข์ในโลกการเป็นหนี้สินก็เป็นทุกข์ในโลกเนี่ยคือความทุกข์จากความรัก เพราะฉะนั้นอยากมีไหม อยากอาจารย์ก็ยังอยากเหมือนเดิมแหละอาจารย์อย่ามาเป่าคอยเลยยังอยากตอนนี้ยังเด็กอยู่ยังสามารถหาได้อีกเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผิดการมีความรักไม่ผิดแต่ให้รับผลของการกระทำของตัวเอง ผลของการกระทำเมื่อเราเข้าไปรักคนใดคนหนึ่งครอบครองคนใดคนหนึ่งว่าเป็นของเรารับสภาพเลยว่าวันหนึ่งมึงจะต้องสูญเสียมันไป ไม่จากเป็นกันวันนี้ก็จากตายกันในวันหน้าไม่มีทางที่เราจะไม่พลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก แม้มันจะยังอยู่ต่อหน้าต่อตาเราแต่มันจะทำลายเบียดเบียนเราในวันหนึ่งข้างหน้าแน่นอนมันจะต้องมีการเสียใจทุกอกชกตัวร้องไห้น้ำตาไหลในสักวันใดสักวันหนึ่งต้องมีแน่นอนใครอยากมีต้องรับผลของการกระทำนั้นให้ได้ใครไม่อยากรับผลของการกระทำอย่าไปมีถ้ามีแฟนต้องทุกข์เรื่องแฟนไม่อยากทุกข์เรื่องแฟนต้องไม่มีแฟนวิธีการแก้ไขง่ายที่สุดคือกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุ แค่นั้นเลย
โอ้บรรลุเลยนะครับข้อนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงถัดไปครับต่อไปเดี๋ยวจะให้ เวน้องๆได้ปรึกษาปัญหาชีวิตกับท่านอาจารย์เบียร์นะครับแต่ทีนี้ผมขอเริ่มก่อนคำถามผมเลยนะครับคือ ตอนนี้ผมโอเคครับเมื่อสักครู่นี้เห็นอาจารย์เบียร์พูดถึงเรื่องขึ้นบ้านใหม่คือผม